สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์หนุ่ม สุรพงษ์เตล่านะครับ ในช่วงบ่ายๆแบบนี้บ่ายโมงกับอีก ขอดูเวลานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ บ่ายโมงกับอีก สามสิบห้านาทีนะครับ ก็ เรามาพูดคุยกันยามบ่ายๆนะครับ ใครที่อยากจะตรวจดวงชะตา กับผมนะครับ ในช่วงนี้เปิดโอกาสให้ท่านโทรเข้ามาสอบถามกันได้ ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ จะย้ำอยู่เรื่อยๆก็คือ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สอง นะครับ โทรมาหาผมได้นะครับ กับการตรวจดวงชะตาในวันนี้นะครับ เอาละครับนะฮะ เมื่อวานนี้เราพูดถึงในเรื่องของการ จะทำอย่างไรให้ดวงของเรานั้นดีนะครับ จะทำอย่างไรให้ดวงของเรานั้น ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ อ่า คงต้องบอกกันนิดนึงนะครับว่า บอกกันเป็นรายเคสไปเนี่ยน่าจะยาวนะครับ ก็จะบอกกันเพียงแต่ว่าการแก้เคล็ดแก้อะไรในแต่ละปี นะครับสำหรับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้นะครับ สองห้าห้าเก้า นะครับ เป็นปีที่เรียกได้ว่า วันที่เจ็ด สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพฤหัส โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ราศีกัน นะครับ ดาวพฤหัสนะครับโยกย้ายเข้าสู่ราศีกัน ไม่ใช่ดาวอาทิตย์นะครับ งั้นคนเกิดวันที่หลังที่เจ็ดเป็นคนราศีกันใช่ไหมไม่ใช่นะครับ คนเกิด วันอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับ วันเวลาที่เราเกิดเนี่ย เราจะนับดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์โยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ราศี จะถึงจะเป็นการเปลี่ยนราศีที่แท้จริง ส่วนดาวพุธดาวจันทร์ดาวพฤหัสดาวศุกร์ เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่ถือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายนะครับ แต่ว่าจะถือว่าเรื่องนั้นๆของแต่ละราศีแต่ละผู้คนจะเป็นอย่างไร นะครับนี่ก็คือประมาณว่าดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับหรือคนที่เกิดในวันต่างๆนะครับก็สามารถบูชาดาวพฤหัสได้เพราะดาวพฤหัสคือดาวแห่งคุณธรรม คือดาวแห่งคุณงามความดีดาวแห่งวิชาการดาวแห่งศาสตร์ ทุกๆศาสตร์ เพราะพฤหัสนั้นถือว่าเป็นครูของเทวดานะครับ ทักทายท่านที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับทักทายกันด้วยกันละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ ในช่วงนี้ถ้าเกิดใครนะครับสนใจนะอยากจะพูดคุยดวงกับผมก็สามารถเข้ามาได้ ร้านของผมตั้งอยู่ที่นะครับห้างตั้งหัวเสงฝั่งธนบุรีนะครับใครที่มาทางทางทางนี้นะครับผมจะนั่งจนถึงสองทุ่มคุณผู้ฟัง นะครับจะนั่งอยู่จนถึงสองทุ่ม นะตั้งหัวเสงฝั่งธนบุรีนะครับฝั่ง อ่าหรือจะเรียกว่าตั้งหัวเสงสิรินธรก็ได้นะครับอยู่ตรงแยกบางพลัดนะเลยมาหน่อยนึงนะครับมาทาง เส้นของสิรินธรอยู่ใกล้ๆกับ สายใต้ใหม่ใกล้ๆกับอ่าโรงพยาบาลหูตา คอจมูกนะครับเออเนี่ย แถวๆนี้เลยนะครับ <coughs> ทีนี้ นะเรามาดูนะครับสำหรับ ท่านที่อย่างเมื่อวานที่ผมพูดถึงคนที่มีดาวอาทิตย์เสียนะครับ หรือดาวอาทิตย์เสียเราจะควรจะแก้ยังไง โอเค นะครับ แล้วท่านที่เกิดดาวจันทร์ล่ะเมื่อกี้สัญญาณหายนะครับ ท่านที่เกิดดาวจันทร์จะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่า คนที่เกิดดาวจันทร์นั้นนะครับจะเป็น ถ้า คนที่เกิดดาวจันทร์ดาวจันทร์นั่นคือเทพเจ้าแห่ง การบริการดาวจันทร์เป็นเทพเจ้าแห่งการ การดูแลความอ่อนไหว นะครับ เพราะฉะนั้น ดาวจันทร์จึงมีธาตุที่เหมือนกับธาตุน้ำแต่ไม่ใช่ธาตุน้ำเป็นธาตุดิน นะครับ แล้วถ้าดาวจันทร์เสียล่ะจะเป็นอย่างไร นะครับดาวจันทร์เสียลักษณะของดาวจันทร์เสียก็คือจันทร์ตกกาลกินี นะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองเสียนะครับเกี่ยวกับเรื่องบริวาร คนใกล้ชิด สัญญาณหาย อ่ะนะครับ คุณผู้ชมถ้าเห็นสัญญาณมันขาดขาดหายก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับสามารถที่จะ ดูกันต่อได้นะครับ เอ่อ ลูกภรรยานะครับหมายถึงหมายถึงบริวารนะครับที่ที่มีปัญหาก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ บริวารนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะ อะไรประมาณนี้นะเงินเงินทองทองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีจะแก้แก้อย่างไรนะครับถ้าดาวจันทร์ตกกาลีหรือกาลกินีนะครับ ในปีนี้เนี่ยนะครับ คุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรเพราะส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของบริวารนะครับคนที่อยู่รอบข้างลูกน้องนะครับแฟน โอเคนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสัญญาณนิดนึงตอนนี้มาเป็นสัญญาณของ สามจี นะครับเมื่อกี้ใช้ตำแหน่งสัญญาณ Wi-Fi คุณผู้ชมถ้านะครับได้เห็นมันกระตุกนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับตอนนี้ผมมีการ เปลี่ยนสัญญาณการถ่ายทอดนิดนึงนะครับเป็น มาเป็น สามจี นะครับเมื่อกี้เป็น สัญญาณของรู้สึกจะเป็น สาม บี บี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะฮะ ขอปรับมุมกล้องสักเล็กๆน้อยๆอ่าโอเคนะครับให้มันตรง นะฮะ นะครับ อ่า นะครับ <coughs> อ่ะ สำหรับท่านที่ อยากจะ แก้ในส่วนของดาวจันทร์นะครับ ก็จะทำยังไงล่ะถ้าบอกดาวจันทร์เสียนะอันนี้ผมพูดวนเพื่อที่จะ ให้คลิปมันต่อเนื่องกันนะครับถ้าดาวจันทร์เสียมันจะเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ บริวารคนใกล้ชิดลูกน้องแฟนคนรัก นะครับจะเกิดปัญหาเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดการมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้ง นะครับหรือลูกหลานของเราเองนะครับก็จะมีเสียเพราะฉะนั้น พูดถึงดาวจันทร์นั้นนะครับ เราวิธีการแก้ทำยังไงนะดาวจันทร์เป็นธาตุธาตุดิน แต่เป็นดินชุ่มน้ำดินเหนียวเหนียว สีที่ประจำของดาวจันทร์ก็คือสีขาวนวล สีเหลืองอ่อนนะครับสี ไข่มุก นะครับสีบรอนซ์นะ ทีนี้ ถ้าจะทำบุญแก้ดาวจันทร์ก็คือใส่บาตรนะครับทำบุญใส่บาตรของใส่บาตรก็จะเป็นพวกอะไร เต้าหู้นะครับพวกแกงเต้าหู้ นะครับแกงจืดเต้าหู้สาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกงจืดเต้าหู้สาหร่ายอ่าแล้วก็ ขนมก็พวกขนมที่เป็นน้ำน้ำปลากิมไข่เต่านะครับบัวลอยไข่หวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะช่วยเขาเรียกว่า จะเป็นการเหมือนกับ ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับแล้วก็ถ้า เรามีโอกาสไปวัดก็ไปถวาย สังฆทานก็จะต้องมีพวกน้ำฉัน น้ำใช้นะครับน้ำฉันน้ำใช้ถวายเป็นน้ำหรือว่ากับข้าวก็ต้องมีน้ำน้ำด้วย นะฮะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเรื่องค่าน้ำค่าไฟ นะครับอย่าลืมเรื่องค่าน้ำค่าไฟ นี่คือสิ่งที่ ถ้าคนไหนที่เราเช็คดวงแล้วดาวจันทร์เสียหรือดาวจันทร์ตกกาลกินีเนี่ยนะครับตามศาสตร์ของมหาทักษาเนี่ย ก็จะมีปัญหานะครับก็จะเกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะนั้น ก็ต้องดูด้วยนะครับถ้าท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของดาวจันทร์นะครับ ตกกาลกินีจะสังเกตได้ยังไงว่าดาวจันทร์ตกกาลกินีเวลาคุณไปติดต่องานต่างๆเนี่ยนะครับมันจะขัดมันจะมีอุปสรรคมันจะไม่ราบรื่น หรือนะครับมิตรบริวารไม่เชื่อฟังนะครับแฟนคนรักมักเหินห่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าดาวจันทร์เสียนะครับพอมาคำนวณอายุแล้วโอ้ใช่เลยนะครับดาวจันทร์จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับให้เร่งนะครับกระทำการโดยไวนะครับกระทำการโดยไว นะโดยการที่เรานะครับควรจะตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจ ในการนะครับในการ เอานะครับ เขาเรียกว่าเอาอะไรนะ ในการที่เราจะทำงานของเรานะครับ หรือทำบุญเพื่อที่จะ ให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่ความราบรื่นนะครับ ไปถวายทานแล้วก็ไปปล่อยสัตว์น้ำอย่างเช่นปล่อยปลานะครับ ปล่อย อ่า ปล่อยปลาปลาใหญ่ๆนะครับปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆปล่อยในแม่น้ำได้นะครับแต่ปลาเล็กๆนะครับก็อย่าไปปล่อยในแม่น้ำ เพราะว่า พวกปลาไหลนะครับหอยขมเนี่ยถ้าปล่อยในแม่น้ำคุณผู้ชม ตายครับ ตายจริงๆนะครับเพราะว่า สัตว์พวกนี้เขาจะอยู่ในน้ำตื้นอย่างหอยขมเนี่ยคุณผู้ฟัง คนที่มีเจ้ากรรมนายเวรกับหอยขมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ สุดยอดจริงๆนะครับเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรของหอยขมนั้นถ้าเกิดว่าดวงของใครแล้วต้องไปปล่อยหอยขมเนี่ย สองกิโลสามกิโลห้ากิโลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก เขาไม่ค่อยฟังใครนะครับเจ้ากรรมนายเวรพวกนี้จะต้องปล่อยบ่อยๆนะครับครั้งละสามกิโลครั้งละห้ากิโล นะครับอันนี้คือแบบมีเงินถ้าแบบไม่มีเงินก็ครั้งละสามขีดห้าขีดก็ได้ นะครับ อ่าก็ใช้นะครับ วิธีการเอาหอยนะครับหอยขมมาหงาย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  แล้วก็พูดกับหอยขมว่าพ่อหอยแม่หอยจ๋า เอ่อ กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินกับพ่อหอยแม่หอยไปเนี่ย ขอขมากรรมขอให้พ่อหอยอโหสิกรรมขอให้แม่หอยอโหสิกรรมให้ด้วยนะ ใครจะบอกว่าเราเป็นบ้าใครจะบอกว่าเรา เอ่อเพี้ยนก็ทำไปเถอะครับนะ แล้วก็ปล่อยในที่ที่ไม่มีหลักเพราะหอยเนี่ยมันจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมันมีหลักคุณผู้ฟัง ถ้ามันไม่มีหลักเกาะนะครับแล้วมันไม่ลึกจนเกินถ้าเกิดมันลึกมากเนี่ย หอยก็ตาย เพราะฉะนั้นทำไมถึงเป็นถึงเป็นโจทย์ว่าทำไมหลายคนเนี่ยมาหาผมที่ร้านแล้วบอกว่าทำแล้วนะแต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นทำแล้วนะทำไมชีวิตมันถึงมีปัญหานะครับก็เพราะเราทำไม่ถูก นะครับก็เพราะเราทำไม่ถูก นะฮะเพราะว่าเราไปปล่อยเราไปปล่อยในจุดที่เขาห้ามปล่อย นะครับก็คือไปปล่อยในใน ในในอ่าสระน้ำหรือใน ที่ที่เขาไม่สามารถอยู่ได้นะครับ หอยเนี่ยอยู่ไม่ลึกหรอกครับอยู่น้ำแค่มากสุดก็แค่เท่าเอวเท่านี้แล้วก็จะมีแท่งปูนซีเมนต์นะคุณสังเกตไปไปที่เขาเลี้ยงหอยมุกหอยอะไรสิเขาจะมีอย่างเงี้ยเขาจะมีหลักเขาจะมีเลนให้ให้อ่าเขาจะมีหลักให้เกาะ นะครับเพราะหอยเขาจะเกาะอยู่กับหลักคุณผู้ฟัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปปล่อยแบบแม่น้ำบางปะกงอะไรเงี้ยเรียบร้อยครับไม่เหลือตายนะครับตายจริงๆนะครับไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะปล่อยสัตว์ก็แล้วแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคุณจะต้องรู้จริงๆว่าสัตว์เหล่านี้นะครับมีอะไร เป็นเครื่องยึดสัตว์เหล่านี้จะอยู่ได้ได้ด้วยอะไรนะครับแต่ถ้าเราอยากจะปล่อยแล้วเราก็ปล่อยกันเป็นตะบี้ตะบันโดยที่เราไม่รู้เลยว่า โอ้โหจะปล่อยเข้าไปเนี่ยปล่อยเข้าไปตายเนี่ยแสดงว่าเราก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดบาปโอเคเจตนาเราดีเราอาจได้บุญครึ่งนึงแต่บุญที่ได้มันไม่เต็มที่ไง นะครับบุญที่ได้มันได้มันได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นไม่พอสำหรับที่จะให้เราพ้นเคราะห์ได้นะครับ ทักทายนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงแล้วกันว่ามีใครเข้ามาบ้างนะครับ นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอ๋อคุณ คุณอ่า คุณตั้มนะฮะที่ อ่า คุณตั้มเปียโนนะครับดูอยู่ทักทายไปด้วยนะครับ ก็หลายๆท่านที่ยังชมอยู่นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาเช็คดวงกับผมได้โดยสะผ่านศาสตร์ของไพ่ยิปซี นะครับโทรมาแล้วเลือกเลือกไพ่ นะครับของคุณ นะเพราะฉะนั้นเราพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะครับคุณผู้ผู้ผู้ชมอยากจะ ฝากประเด็นนะครับต่างๆมาที่การถ่ายทอดสดของผมนะครับสามารถที่จะฝากประเด็นมาได้นะครับ ผ่านทางเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สองนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก สอง สี่ สองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ของผมนะครับในขณะนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะ เวลาที่เราอยากจะเขาเรียกอะไรนะ อยากจะสะเดาะเคราะห์ตัวเองเนี่ยนะครับ เราก็ต้องช่วยชีวิตผู้อื่นก่อนนะครับ ดังมีตำนานกล่าวเอาไว้ว่านะครับ มีเณรอยู่รูปหนึ่งนะครับ บรรลุอรหันต์แล้ว พระอุปัชฌาย์เนี่ยได้พยากรณ์ไว้ว่าเณรองค์เนี้ยจะต้องหมดอายุ ภายใน ภายในเจ็ดวันนะครับเพราะว่า เณรองค์นี้นะครับหมดอายุไขแล้วก็เลยให้เณรเนี่ยไปลา พ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งหมดนะครับเพื่อเตรียมตัวมา เข้าสู่ นิพพานนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเณรนะครับ ปรากฏว่าคุณผู้ฟังนะครับ เณรก็ ไปไปลาพ่อแม่ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่ง นะครับ แต่ในขณะเดินทางนั้นเณรก็ทราบแก่ใจดีว่าตัวเองจะต้องนะครับเข้าสู่ สภาวะนิพพานก็คือตายเนี่ยนะครับภายในเจ็ดวันก็รีบเดินทางนะครับแต่พอรีบเดินทางไปก็ไปเจอ นะครับปลากุ้งหอย นะเจอสระน้ำอยู่สองสระ สระหนึ่งเป็นแม่น้ำใหญ่ นะครับอีกสระหนึ่งคือ อ่าเหมือนกับว่าเขากั้นไม่ให้น้ำเข้านะครับมันก็เลยกลายเป็นดินแห้งๆแตกระแหง นะครับมีสัตว์น้ำอยู่มากมายที่ไม่ที่กำลังจะตายนะครับที่กำลังจะตาย เณรองค์เนี้ยก็เลย ท่านก็เลยเอา สบงจีวรของท่านนี่แหละนะครับห่อปลานะครับห่อปลาแล้วก็ไปปล่อยอีกสระหนึ่งไปปล่อยอีกแม่น้ำหนึ่งนะครับ อ่ากอบกอบกอบไปแล้วก็ไปปล่อยอีกแม่น้ำหนึ่งนะครับทั้งก้อยทั้งทั้งปูทั้งปูทั้งหอยทั้งปลาก็เอาไปปล่อยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับไม่เหลือสัตว์ที่จะต้องช่วย แกก็เลยนะครับเดินทางไปกราบลาพ่อแม่นะครับ กลับมาอยู่อีกนานเลยนะครับถึงเวลาแล้วเณรก็ไม่ไม่ปรินิพพานสักทีนะไม่เขาเรียกมันจะไม่ใช่ไปไม่ เขาเรียกว่าไม่ตายสักทีนะครับไม่หมดอายุขัยสักทีเอ๊ะนะครับท่านเจ้าอาวาสท่านก็เช็คดูเอ๊ะดวงก็หมดไปแล้วนี่นาแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เลยเรียกเณรมาถาม บอกขณะที่เณรเดินกลับไปที่บ้านเนี่ย เณรเจออะไรหรือเปล่าหรือว่าได้อะไรหรือเปล่านะครับ เณรก็เล่าให้อ่าพระอุปัชฌาย์ท่านอุปัชฌาย์ฟังอาจารย์ฟังนะครับ ว่าได้เจอนะครับสระน้ำที่แห้งขอดสัตว์น้ำกำลังจะตายก็เลยช่วยชีวิตสัตว์น้ำนะครับ หลังจากการช่วยชีวิตสัตว์น้ำแล้วเนี่ย เณรองค์นี้ก็ เหมือนกันได้ต่ออายุตัวเองอยู่ไปอีกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับถึงได้ถึงแก่อสัญญกรรมก็คือถึงเข้าสู่สภาวะนิพพานนั่นเอง การช่วยชีวิตแบบนี้ครับ ช่วยให้เขาอยู่ได้ ช่วยให้เขาอยู่รอดนะครับแต่การช่วยชีวิตแบบที่เราทำทำกันอยู่เนี่ย มันช่วยเขาอยู่รอดไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่สามารถนะครับ เราไม่สามารถ ที่จะนะครับ เราไม่สามารถที่จะให้เขาไปอยู่ได้อย่างปลอดภัย นะครับ เราไม่สามารถที่จะให้เขา ทำให้เขาปลอดภัยได้เราไม่ได้ปล่อยให้เขาไปไปไปสู่ที่ที่ดีแต่เราปล่อยเขาไปตายนะครับเราปล่อยเขาไปตายเพราะฉะนั้นการปล่อยสัตว์ทั้งหลายนะครับ อย่างสมมุติว่าเราไปซื้อจากตลาดที่เขาจะฆ่าเนี่ยเอามาปล่อย นะครับอันเนี้ยถือว่าได้มหากุศลนะครับแล้วปล่อยในที่ที่เขาอยู่ได้จริงๆอย่างเช่นปลาไหล นะครับคุณที่ปล่อยปลาไหลทั้งหลายนะครับแล้วคุณปล่อยตามแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำใหญ่ๆเนี่ยนะครับอันนี้ตายครับ เพราะปลาไหลเนี่ยคุณอ่าธรรมชาติของปลาไหลคืออะไรครับเขาอยู่ตามโคลนตามเลนนะครับตามโคลนตามเลนตามที่ที่เขาเรียกว่าน้ำเฉอะแฉะนะครับแค่เฉอะแฉะพอนะครับท่วมแค่ข้อเท้าแล้วก็มีเลนมีโคลนอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไปปล่อยลงแม่น้ำใหญ่อย่างนั้นตายครับ ตายนะครับเจอไอ้ช่อนเข้าไปนะครับตัวเบลอเบล่านะฮุบเข้าไปเรียบร้อยจบเลยปลาไหลนะครับนั่นคือลักษณะที่ที่เราทำบุญแล้วได้บาป คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ท่านท่านเกิดคุณจะสะเดาะเคราะห์ตัวคุณเองเนี่ยไม่รู้คุณจะไปเพิ่มเคราะห์ของคุณเองด้วยหรือเปล่า คุณต้องดูด้วยนะนะครับงั้นธุรกิจขายปลาที่แถวๆตามริมวัดต่างๆเนี่ยนะครับถ้าคุณจะซื้อปลาอย่างนั้นปล่อยเนี่ยนะครับก็ได้ครับแต่ให้ดูประเภทปลาที่เราจะปล่อยด้วยอย่างเช่นปลาถ้าปลาอย่างแม่น้ำที่วัดเนี่ยนะครับจะส่วนใหญ่จะเป็นปลาดุก นะครับปลาดุกนะครับที่ที่จะปล่อยได้ปลาสวาย นะครับหรือไม่ก็ ปลาช่อนอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างเงี้ยปล่อยได้เพราะว่าเป็น ท่าน้ำใหญ่นะครับหรือถ้าเป็น อ่าใกล้ๆชายฝั่งนิดนึงที่เป็นโคลนเป็นเลนนะครับก็ปล่อยพวกนี้ครับปล่อยพวกปลาไหล หอยขมอะไรพวกนี้ปล่อยได้นะครับ อย่านะครับอย่าเอา อ่าพวกปลาพวก พวกปลาไหลไปปล่อยกลางแม่น้ำหรือไปปล่อยแล้วคิดว่าเขาคงอยู่ได้ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าทุกที่เขาจะอยู่ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น เวลาที่คุณนะครับเวลาที่มีคนของเอามีคนเอาของมาให้คุณ แต่เป็นของที่กินไม่ได้ ถ้าคุณหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย เอาของให้มีคนเอาของมาให้คุณแต่เป็นของที่กินไม่ได้คุณจะรู้สึกซาบซึ้งหรือคุณจะรู้สึกสาปแช่ง นะครับเวลาเราทำบุญเราอยากให้สัตว์ทั้งหลายเขาสาปแช่งเรา นะครับ นั่นเอง นะครับอ่ะ ผมขอทักทาย ดูนิดนึงว่า นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็คือเรื่องราวของการปล่อยสัตว์นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยกันละกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันต่อนะครับหรือค่ำคืนนี้นะครับค่ำคืนนี้ก็ยังมีดูดวงสดกันอีกนะครับที่ ที่อ่า เอ เอ็ม แปดเจ็ดสามนะครับซึ่งผมจะถ่ายทอดสดออกทางวิทยุออกทาง Facebook ด้วยนะครับ ก็ท่านใดที่อยากจะชมก็ติดตามต่อพรุ่งคืนนี้ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม นะครับอ่ะ ทายกันนิดนึงกันแล้วกันมามาทักทายกันนิดนึงกันแล้วกัน นะครับเอาเป็นว่าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับมีคุณต้อมเปียโนนะครับ โชว์ขึ้นมาว่าดูได้ได้ได้ดูอยู่ท่านหนึ่งจริงๆนะครับแต่คนอื่นที่ผมไม่เห็นนะแต่ก็ขอบคุณท่านที่แวะเข้ามาดูเป็นครั้งคราวนะครับแล้วก็นะครับขอบคุณท่านอยากรู้อะไรก็อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาทางใต้นี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขท่านครับ คืนนี้พบกัน สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ สวัสดีครับ